คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับ ทุกคนคนดูนะครับ ขอผมมานะครับว่า ช่วยเล่นเกมกำนันค่ายโจ๊กเกอร์ให้ดูอีกรอบนะ ซื้อสัก 3-4 รอบทุน 900 นะ โอเค จัดไปครับ น่าจะเป็นเกมนี้นะกำนันโจ๊กเกอร์นะครับทุกคนก็ Bounty Hunter นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะวันนี้ว่าโจรนะครับจะมาดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็กำนันนี้จะจับโจรได้ดีเท่าไหร่ไปดูกันนะครับทุกคน โอเค มานะครับ ทุกคนก็มาในทุน 900 บาทนะครับเมื่อวานก็ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับทุกคน เพราะว่าแอดเองก็ได้แจ้งไปแล้วเนาะ โหปวดฟันจะจัดเลยนะครับ ก็ bet 3ซื้อเท่านี้โอเคจัดไปครับ รอบที่1นะครับ ซื้อรอบที่1 bet 3นะครับทุกคนอ้อลืมบอกไปนะครับ ทุกคนก็เริ่มเล่นอยู่ในเวลา 2 ทุ่มครึ่งพอดีนะครับผม ทุนมา 900เนาะเพราะเขาให้ซื้อ 3-4 รอบทุน 900 แต่ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อ 3-4 รอบติดต่อกันนะ ผมเองก็ขอบริหารเองแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะซื้อให้ประมาณ 3-4 รอบที่ขอมาแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ดอกนี้ super win นะครับ โอ้โห30 บาทนี่ super win แล้วนะ10 เท่าของ bet นะครับ <laughs> ก็ยังตะโกนมากไม่ได้นะครับ ก็ยังเจ็บๆปวดๆอยู่นะครับโอ้โหผมว่านะ ให้เป็นแผลสดดีกว่านะครับทุกคนหรือว่าเป็นแบบแผลตามร่างกายดีกว่าไปเป็นแผลอยู่ในปากนะครับ ทุกคนหรือเหงือกนะครับ ทรมานจัดๆผมบอกเลย โอ้โห แต่อันนี้เกลือกว่าอีกนะ63ซื้อต่อแล้วกัน bet 4ไปขึ้นทีละหน่อย392ครับ ซื้อรอบที่2แล้วนะ ไปดูกันนะครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะทุกคน เพิ่มมาอีก1 bet นะครับ มาโอ้โห ไม่มีโจรให้จับเลย บางคนไม่แน่ใจว่าเรียกเกมนี้ว่าอำเภอนายอำเภอค่ายโจ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับ บางคนก็เรียกกำนันค่ายโจ๊กเกอร์นั่นเองนะ ผมเองก็ โอ้โห ดอกนี้ 220 ผมเองก็เรียกตามชื่อนะครับ เกมนี้ผมอ่านออกอยู่นะ Bounty Hunter นะครับ ก็น่าจะเป็นกำนันเนาะหรือนายอำเภอนั่นเองนะครับ มันมีนายอำเภอ PP เนาะ โอเค น่าจะเกลือนะครับ ผมขอพักการซื้อก่อนละกันเนาะ เพราะไม่ได้บอกผมมาว่าให้ซื้อติดๆกันนะครับทุกคน อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวผมขอเอาตัวรอดกันเองแล้วกันนะ <laughs> ว่าทุน900จะเป็นยังไง เดี๋ยวขอปั่น bet 9แล้วกัน bet เท่าไหร่ดีวะ bet 9ดีไหม bet 10อุ้ย20เยอะไปทุกคน bet 9แล้วกันครับ ขอให้9ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวลองปั่นเองบ้างนะครับ อันนี้เมื่อกี้ซื้อไป2รอบแล้วนะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทุน900ซื้อ 3-4 รอบ ผมเองนี่ สไตล์ไหนสไตล์นั้นนะครับทุกคน แต่ละท่านแต่ละคนก็เล่นไม่เหมือนกันนะเนาะ เอ้าแจ็คพอตว่าไงแกนมาหรือเปล่าขอ major ก็พอตรวบก็ให้ ไม่มีอะไรนะครับทุกคนลุ้นทิปนะ <laughs> โอ้ย นี่ก็ยังปวดปวดฟันอยู่เลยนะทุกคนแต่ก็ทำยังไงได้นะฮะ คือ ไม่เล่นนี่มันกระสับกระส่ายยังไงก็ไม่รู้นะ มันเหมือนมันเข้าเส้นนะครับ ตอนนี้ลดไป500แล้วนะทุกคน มองเหมือนจะรอดยากนะครับเนี่ย ช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งนะตอนเล่นนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าทุนเรายังเหลืออยู่ 300-400 อยู่เลยนะครับทุกคน อย่าเพิ่งนับศพทหารนะ อาจจะกลับมารุ่งก็ได้นะครับ ก็สวัสดีอีกรอบด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันหวยออกวันที่1มีนานะครับ แต่ก็ยังไม่มีตังค์ <laughs> อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับ ตังค์หายากนะทุกคนได้มาต้องเก็บไว้ใช้นะ ใช้จ่ายนะครับ ก็ ผมเองโดนไป7เกือบหมื่นนะทุกคน 7,000 กว่า ผมเล่นหนักเลยนะครับ งวดนี้เล่นหนักกว่างวดที่แล้วอีก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ หลังหวยออก ก่อนหวยออกผมก็เล่นช่องเศรษฐีไว้นะครับ เกมอะไรไม่รู้อ่ะ ผมเข้าไปในเกมค่ายเพย์เทคหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ โอ้โห เล่นแบบแตกแบบงงๆเลยทุกคนลองไปดูนะ อยู่ในช่องเศรษฐีผมได้ลงไปแล้วนะครับ ผมเล่นช่วงประมาณบ่ายสองกว่านะ แต่ผมเพิ่งลงไปตอนหลังหวยออก เพราะว่าไปลุ้นหวยอยู่นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้กดออโต้ไปแล้วนะครับทุกคน ออโต้มันกดไอ้นี่ไม่ได้เนาะ กดไปเร็วไม่ได้นะครับ ต้องรอให้ตังค์มันหมดครบก่อนนะครับ 18 โอเค ไปต่อ ส่วน scatter เกมนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าลงช่องไหนบ้างนะครับ น่าจะได้ทุกช่องนะ สำหรับเกมนี้นะครับ โหแต่ตอนนี้ไหลยาวๆเลยทุกคนเหลือ200แล้วอะ อันนี้ได้เท่าไหร่9ดูแล้วน่าจะยาวอยู่นะครับเกมแบบนี้ เอาได้อีกแล้ว สวยครับ big อุ้ย ทำไมแพง big win เลยนะทุกคน144ครับ โอ้โห ตะโกนมากไม่ได้นะทุกคนเสียวฟันอีกแล้ว มันฟันคุดนี่ทรมานนะทุกคนเป็นแผลสดดีกว่านะครับใส่ยาแล้วเดี๋ยวก็หายแต่ฟันคุดนี่ปวดข้างในทรมานเหงือกมากเลยทุกคน ไม่ผ่าก็ไม่ได้นะครับ <laughs> เอามาหรือเปล่าครับดอกนี้ทุกคน ล็อกสุดท้ายตรวบก็ให้ไม่มาได้แค่ลุ้นนะครับผม เอายังไงครับดอกนี้ มาอีกรอบแล้วนะ ช่องสุดท้ายตรวบก็ให้ ก็ยังไม่มานะครับทุกคนเอามาอีกครับ โอ้โหไม่รู้นะรอบนี้ปล่อยเลยเอามาดิโอ้โหพอไม่บอกว่าตัวก็ให้นี่ก็ดันมานะครับทุกคน ปั่นเองเข้าเวท9เฉย อันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับ โอ้โหกำนันมา2ตัวครับทุกคนมาดิ400กว่าดอกเดียว super win ไปที่450ครับผม เอาแล้วไงเอามาอีกโอ้โหไม่มีโจรเฉย เอามาอีกแล้วยังไม่มีโจรอีก โอ้โหโจรตัวแพงเพิ่งมานะโจรกลุ่มนะครับ โอ้โหโจ๊กเกอร์ไอ้โจ๊กเกอร์ กำนันลงมารัวๆเลยนะครับแต่ก็ไม่มีโจรมาเลยนะครับโจรนิ่งเลยดูดิมาอีกแล้วนะ โอ้โหมาทีนี้เต็มเลยแต่กำนันไม่มาละครับผมอะไรเนี่ยได้มาอีก454นะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น680แล้วนะครับทุกคนมา อะไรครับเนี่ย เอาแจ็คพอตหมุนอีก แตกแจ็คพอตทำมั่งตรวบก็ให้ยังไม่มาครับทุกคน นี่นะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ปั่นเข้าเองเฉยๆนะ อันนี้คือการเอาตัวรอดของผมนะครับ ก็ผสมกับคนที่ขอมาด้วย แต่ถ้าว่าจะให้ซื้อติดๆ คราวหลังบอกผมด้วยนะครับ ใครที่จะให้ผมเล่นแล้วก็ให้ซื้อ free spin เท่านี้ 5 รอบติดต่อกันอะไรอย่างนี้ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้นะ ไม่งั้นผมรันแน่นอนนะครับทุกคน <laughs> โห bet 20 จัดไปดิ ตอนนี้ auto แล้วมันนะครับทุกคน เพราะว่าได้ลุ้นหลายได้ลุ้นตัวโบนัสหลายรอบมากนะ auto เนี่ย เอามาอีกแล้วหรือเปล่า ยังไม่มา โอเค 60 ครับดอกนี้ อันนี้ 10เหลือ 500 นะครับ ทุนตอนนี้นะ ก็ถ้าว่าซื้ออย่างเดียวก็ไม่แน่อาจจะไม่รอดก็ได้ อาจจะล่วงไปแล้วนะป่านนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็ ตัวไปก่อนแจ็คพอตก็ยังไม่มาครับ รอบที่3 แจ็คพอตทิปอีกแล้วนะ ล่วงลงมาอีกแล้วนะ ตอนนี้ โห พอเพิ่ม bet ไม่เข้าเลยเหรอเนี่ย อะไรกันนี่ ตอนนี้ 20 เท่าทุนนะ อ้าว ทำไมไม่ไป กด auto มันต้องรออะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน ก็ผมว่าน่าจะยัง ไปเล่นได้ ยังเล่นได้ต่อนะ เดี๋ยวอาจจะหาจังหวะซื้อนะครับทุกคน ถ้ามันปั่นแล้วยังไม่เข้านะ เพราะตอนนี้ก็เหลือ 300 แล้วนะครับ เราลองวัดปั่นไปอีกสักพัก โอเคได้กลับมาอีก100ครับทุกคนสวยเป็น 400 แล้วนะ ต้องรอนะครับ ต่อทุนขึ้นมาอีกหน่อย <laughs> โอ้โห เหนื่อยเลยนะ กำนันรอบนี้ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย เอายังไง ยังไง ไม่มา กลับมาเป็นเหลืออีก200อีกแล้วครับผม อะไรกันเนี่ย เล่นมาเป็น10 นาทีแล้วนะทุกคน มองจะยืดเยื้อนะครับเนี่ย100แล้วครับทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ตอนนี้วัดไปเลยปะ150สุดท้ายครับ โอเคได้มา40ครับดอกนี้ ได้พี่อูดมานะครับผม <laughs> เนี่ยกดไม่ได้อะ มันต้องรอให้ครบเลยนะออโต้ จัดไป เหลือ100ครับผมตอนนี้ ดอกนี้10 บาทเหลือ100พอดีแล้วตอนนี้เอามา โอ้โห เอามาหรือเปล่า ตัวไปก็ให้มาครับผมเบ็ด20 80สุดท้ายนะ โอ้ตะโกนมากไม่ได้นะครับทุกคนแต่ก็โอ้โหไปลุ้นกันนะว่า bet นี้จะเป็นยังไงนะครับทุกคนบางที bet สูงก็สู้ bet น้อยไม่ได้เพราะว่าอาจจะจับโจรไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับทุกคน รอบที่3ครับผม อะไรต้องการอีเล็กหายากอะไรก็ไม่รู้ไม่เอาแล้วตอนนี้ต้องการถอนนะครับ <laughs> ข้อความอะไรต้องการอะไรอุ้ยอุ้ยมาดิโอ้โห โอ้โห mega win โอ้โหเจ็บฟัน โอ้โหทุกคน มาทีมาแบบจุกๆเลยนะ โอ้โหแจมดอกเดียว1,000ครับ เละดิอย่างเงี้ย โอ้โหน่าจะได้เลิกเลยนะทุกคน ยังซื้อไม่ครบ3รอบ4รอบเลยนะที่ขอมา <laughs> โอ้โหกำไรแล้วทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่ามันมีเศษอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เอาโหมารัวๆเลยอ่ะทุกคนกำนันผมมาอีกครับปิดฉากได้ดีได้สวยอยู่นะ จัดไปอีกคนละ500เป็น 1,000 ครับผม 1,080 นะ ใช่ไหมวะเมื่อกี้540เนาะ คนหนึ่งอ่ะ 1,080 ครับตอนนี้จบไปที่ 3,320 นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับตอนนี้เป็น 3,300 แล้วนะครับทุกคนผมเองก็ เล่นกันมายาวนานแล้วเนาะก็ขออนุญาตด้วยนะครับสำหรับคนที่ขอมานะครับตอนนี้ก็ลุ้นแจ็คพอตก่อนเลยมาหรือเปล่าตัวไปดิไม่มาครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอถอน 3,300 แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเอากำไรไว้ก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคนดูเห็นผมได้กำไรคนดูก็ดีใจไปด้วยนะว่าแนะนำให้มาเล่นเกมนี้แล้วก็ได้แตกไปเนาะก็อาจจะ <laughs> อาจจะไม่เป็นตามคำสั่งก็ดูหน้าเกมแล้วนะทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะอาจจะไม่รุ่งแบบนี้ก็ได้นะครับอาจจะร่วงเลยก็ได้นะตอนนี้ได้กำไรแล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหายไปหมดนะครับผมก็ขออนุญาตถอน 3,300 แล้วกันนะสำหรับคนที่ขอมาบอกว่าซื้อ 3-4 รอบอันนี้ผมซื้อไป2รอบไหม2 หรือ 3 รอบนะ จำไม่ได้แล้วเล่นมายาวนานจัดเลยนะครับทุกคนน่าจะซื้อไป2รอบนะครับขาดรอบหนึ่งนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอากำไรตรงนี้ ถอนก่อนแล้วกันนะครับ ผมเองก็โอ้โหยาวนานมากจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น 10 นาทีเลยนะครับ ทุกคนก็ยังเจ็บๆฟันอยู่ด้วยนะ ผมขอไปก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวยังไงนะครับ หากว่าใครชอบใจไม่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนขอมาทำให้ได้ถอนแล้วนะ แล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยนะครับ ที่ให้กำลังใจกันตลอดนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบายครับผม